นี่ ตัง นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต นะ อะระหะโต อิติ นะปิโส ภะคะวา ตั้งนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต นะ แล้วสวดอิติอภิโส ภะคะวา นะ แล้วสาธุการ เชิญเทพเท วา ให้ช่วย อารมณ์มา ละเทืออรุณ ขอ อนุโมทนา อักสาธุ และขออนุโมทนา และขอสาธุ และขอ และอายุ และยืนยง ให้คน รัก พระธรรมพระสงฆ์และเจ้า ช่วยสอนทรง และคำจุน และใคร จะพา ร่ำรวยสวยอยู่ และไอ้พอ สมพงษ์ และแม่เธอ อายาข้างเรา ก็ขอให้ร่ำรวย สวยอยู่ และอวยพร อายมที่มาอยู่ ในงานนี้ด้วย ฉันมาจากสะพานหินต้องมีฮือ ลูกศิษย์ลุงแหวง กับลูกศิษย์พี่หวายต้องมีฮือด้วยพ่อสมพงษ์ นั่นแหละต้องมีฮือด้วยลูกศิษย์ลุงแหวง อรหัยาสันเอา อภอสมพงษ์ และแม่ อัชเลิศ ให้ร่ำรวยอสวยอยู่ และอวยพรให้โยมที่มาอยู่ อะไรงานท่านนี้ด้วย ให้พบสิ่งสรรเสริญ และให้มีเงิน สดเอามาสวยให้โยม ร่ำรวย และมา และโยม ทุกคน ที่มาร่วมงาน วชนาคได้ โยมทุกคน ที่มาร่วม งานบวชและพลนาคได้ น้ำใจ และทางงาน เอาลาสรรเสริญ ให้จบโอราย นะโมมหาจำเลย ให้จบ โอราย นะโมมหาจำเลย ให้จบ เอาสวย รวยเกิน เอามาเกิน และกล่าวคำคน เอาย้อนบอกดาพัฒนา กล่าวคำคน ย้อนบอกดาพัฒนาและบวช ให้ได้ บุญมา หนะดาลา ไทยมีคุณบิดา และมารดา ท่านเลี้ยง เรามา มากล้น แล้วมาครบ กำหนด และขอให้ลูกผู้ชายเอาดา ก็ต้องบวชละ และพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ทุกคน ที่มา เอาดาก็ต้องให้บุญแก อย่าคิดพันแปล เอาเครื่องคนนี่ใช่นี่ อะไร ก็พอใช่นี่ ละใช่นี่อะไร ก็พอใช่นี่ เอานาคดาเอ่ย ใช้ไม่หมด และคืนนี้ พระคุณ ใช้นี่อะไรก็ใช้หมดนะด้านะ ใช้ที่ไม่หมดก็คือพระคุณนี่พระคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะลูก